เดี๋ยวผมจะแคปรูปทิ้งไว้ในคลิปแรก
สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ สำหรับวันนี้พี่สันก็พามา บุกที่อู่ของพี่สวรรค์นะครับที่ชัยนาทนะครับ
แรก
พามาดูโมเดล
สุพรรณสุพรรณสุพรรณ
แล้วก็ เออไม่ใช่ชัยนาทใช่ไหมอ่าสุพรรณนะครับอยู่ในอ่าอำเภออำเภออะไรนะครับพี่
อำเภอสามชุกครับ
อ่าสามชุกนะครับพี่สวรรค์นี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ฝากผลงานให้พี่ อาร์ ซี สวรรค์ อาร์ ซี
ครับครับ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับใน YouTube นะครับ สำหรับคนที่อยากดูเต็มอิ่มนะสำหรับเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นผู้ใหญ่ก็ดูได้นะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเด็ก เนาะเข้าไปดูได้แต่ สำหรับพี่สันก็อาจจะไม่ได้มาอีกนะก็จะนานๆมาที่หรือ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะว่า เกรงใจพี่เขานะครับ พามาดูสักหน่อยตามมาจาก YouTube นะครับ TikTok มีไหมพี่
นี่ครับ
อ๋อมี TikTok อ่าชื่อ TikTok อะไรนะ
สวรรค์เนียมห้อมครับ
สวรรค์เนียมหอมอ๋อมีมีพวกนี้ลง TikTok เลย
ครับ
อ๋อมีทั้ง TikTok
ญาติกัน
ครับ
แล้วก็
ญาติกัน
ครับ
อ๋อพี่เอก็มา <laughs> แล้วก็เพจ Facebook
ครับก็ อาร์ซีงานสร้างไทยแลนด์
เอ่อ อาร์ ซี งานสร้างไทยแลนด์นะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับมีกลุ่มนะครับ
มีกลุ่ม
แล้วก็มาดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เห็นก็จะมีเอ่อ เจ้ามาร์คชีนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าแต่ว่าขับเคลื่อน
พี่ไปทำงาน
เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับ
ไม่ทำงานเหรอครับ
อ่าไม่เป็นไร
<coughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
เอาพี่ไปทำงานเหรอวันนี้
ไม่ได้ทำ
คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าแต่ว่า control ตัวนี้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ
มัน
ตัวนี้งบประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ
ทำเมื่อเช้านี่แหละครับไปค่าย
งบประมาณหนึ่งแสนบาท
ครับ
เพราะว่าผมผมเคยรีวิวแล้วเนาะอาจจะไปดูแต่ว่าอันนี้จะเป็นคลิปรวมนะครับ
พี่ทำโมเดลผมทำ
ตัวนี้เป็นรถ
โมเดลนี้เนี่ย
ตีดินนะครับผม
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่มีครับ
อยากได้โมเดลมาก
โอ้โหสั่ง
รถตีดินคันนี้กี่หมื่นนะพี่
ประมาณสี่หมื่นห้าครับสี่หมื่น
อ๋อคันนี้ประมาณสี่หมื่นห้านะครับเป็นรถตีดิน
ครับเดี๋ยวได้แค่ที่ครับ
แล้วพี่จะทำไทยเจริญบ้างไหม
ไม่ไม่ได้ทำเลยครับ
อ๋อครับ
มันมีสองคันครับจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
มีคันที่สีฟ้า
นึกว่าแต่จะเป็นแบบไทยเจริญบ้างอ่าสิทธิ์พ่อเสือ
ก็กำลังจะขึ้นเกี้ยวนะครับ
<laughs> อ๋อกำลังจะขึ้นรถเกี่ยวข้าว
ครับ
มีตู้นวดอะไรไหมหรือว่า
ครับเป็นเป็นเป็นตู้อุ้มอุ้มข้าวเลยครับ
โอ้ครับแต่ว่าเกี่ยวอาจจะไม่ได้
เกี้ยวเกี้ยวได้ครับ
เกี่ยวได้ด้วย
จะทำให้เกี้ยวได้แล้วครับไม่รู้ขึ้นเปล่า
โอ้บ้าไปแล้วกำลังขึ้นรถ <laughs> จะทำให้รถเกี่ยวแบบ คือเกี่ยวได้มีข้าวออกเลยนะครับ
พี่วางบนสะพานผมหน่อย ผมจะถ่ายรูป
อันนี้เป็นอ่านิวฮอลแลนด์นะครับ คันนี้ก็สองหมื่นต้นนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับขับได้จริงทุกคันนะครับแล้วก็เสียงมีทุกคันนะ ซีรีส์เจ็ดร้อยตัวนี้ ดำได้นะครับคันนี้ก็
ยังไงวะ
สี่หมื่นนะ
ก็ตอนนี้ห้าหมื่นกว่าบาท
เออห้าหมื่นกว่านะครับคันนี้ นี่นะครับทะเบียนยังไม่ขาดนะครับมีเล่มทุกคันนะครับผมมีเล่มทะเบียน ไหนพี่เอเล่ม เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับมีเล่มทุกคันนะครับ นี่ มีเล่ม
แต่ส่วนใหญ่ผมเก็บไว้นะครับ
อ่าแต่ว่าอาจจะเก็บไว้บางคันนะครับนี่นะครับ อันนี้ทะเบียนเอ่อ สามสามสามสองรอ
คันนี้ครับ
ของอ้อของคันนี้นะครับ
แต่คันนู้นอยู่ในบ้าน
อ่าคันนี้อยู่ในบ้านไม่จำเป็นออกมานี่นะครับต้องมีครอบครองนะถ้าไม่นั้นท่านจะโดนตำรวจเล่นงานนะครับ นี่นะป้ายวงกลม เห็นไหม นี่นะครับ เหมือนของจริงเลยนะ แต่ว่าออกมา <laughs> ไม่เห็น <laughs> เล่มเล็กนิดเดียวนะครับ คันนี้ประมาณห้าหมื่นกว่านะครับ แล้วก็เจ้าอีสุหัวยาว คันนี้กี่หมื่นนะพี่นะ
อ่าอันนี้มัน ผมเสร็จไปประมาณสามหมื่นบาท
ประมาณสามหมื่นกว่า
ไปปลาย
สามหมื่นไปปลายนะครับไม่ใช่สามหมื่นต้นนะครับคันนี้ ครับ ก็ฟ้าคำลนคันนี้ก็ คันนี้กี่หมื่นครับ
ประมาณใกล้ๆเคียงกันครับ
ก็ใกล้ๆเคียงกันนะ
คันนี้ก็หกคูณหกเหมือนกันครับ
ฮะ
หกคูณหกเหมือนกัน
หกคูณหกเหมือนกันอ๋อครับ
เปิดโทรศัพท์ให้พี่หน่อยตะวัน
นี่นะครับ มีฟอร์ด
นี่
ก็จะมีสมคิดนาดอนก็มาด้วยนะครับ <laughs> สมคิดนาดอนนี่คือว่าย่ำนานะครับนี่นะ คันนี้ คือครบชุดนะครับมีสปริงมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเป็นโครงทะเลทองนะครับยังไม่เป็นตานกนะนี่นะครับ เป็นโครงทะเลทองเนาะ สุดยอดนะครับ แล้วก็แมสซี่นะครับผม นี่ สวรรค์อาซีเป็น รู้สึกว่าคันนี้ เสียงเครื่องยนต์จะจะช็อตนะครับก็เลยตอนที่ในคลิปนั้นจะ ไม่มีอันนี้เนาะ จะไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะครับก็ดูไปก่อนนะครับ มีโค้ก มีโค้กอะไรไว้ ไว้กินด้วยนะครับมีเชือก ไว้เวลา ลากของลากจูงแล้วรถติดอะไรเนาะ นี่นะครับ บ้านก็มีนะแล้วอย่างบ้านแบบนี้ งบเท่าไหร่พี่นะ
ร่างหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทอ๋อบ้านนี้ไม่แพงเลย
ไม่แพงครับเป็นคาร์ดปูด
ครับอาจจะเป็นเป็น แบบต้นแบบหรือว่าอยากได้บ้านแบบนี้นะครับเออก็ ไปสั่งช่างนะครับ อยากได้บ้านแบบนี้ก็เอาไปให้ช่างดูนะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ
โอ้ย อิ่ม
นี่นะครับ
ทำแล้วทัน
โอ้มีฮอตบิ๊กไบค์ <laughs> แต่ว่าอันนี้ซื้อป่ะพี่
ฮะ
บิ๊กไบค์เนี่ย
ซื้อครับซื้อเป็นงานสเกลครับ
อ๋อเป็นงานสเกลถ้าอย่างอันนี้แพงไหมพี่
คันหนึ่งก็สามสี่ร้อยบาท
อ๋อสามสี่ร้อยนะครับก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่า ใช้งานไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับตั้งตั้งโชว์ประดับประดับประดับสนาม
ครับ โชว์ ครับประดับโชว์ครับ แล้วก็มีอ่าเอวออนนะครับตั้ม ตั้มกระแทะซิ่งนะครับ นี่ครับเข็นฟางนะครับ แต่อสุพรรณนิยมมากนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ
แลมโบ้นะแลมโบ้มาเข็นด้วยนะ
อืม <laughs> พกปืนด้วยนะครับ
แลมโบ้พกปืนด้วยเนี่ย
<laughs>
เออไม่น่าหอมนะผมนะไม่ได้ทำอะไรเขาเห็นร้อน
ร้อนมันร้อน
นะครับ อันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ส่วนหนึ่งครับ
ครับปกติแล้วจะเยอะกว่านี้นะพี่เขาก็ขายออกบ้างแล้วก็
คนหนึ่ง
อืม ตอนนี้ก็ยังมีทำเรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับใช่
ครับยังมีทำเรื่อยๆอยู่นะครับยังยังไม่ได้หยุดนะครับ ว่าคนมันชอบนะครับแล้วพี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
สี่สิบหกครับ
สี่สิบหก
สี่จังหวะ
ไหนเด้อพี่พี่เออายุเท่าไหร่นะพี่เอ
สามสิบสี่
สามสิบสี่ครับดูหน้าตาพี่เออย่างกะ ห้าสิบหก <laughs> รุ่นเดียวกับพี่สัน <laughs> สี่สิบหกตัวหน้าเด็กมากนะครับ
ผมคิดว่าพี่ไปถึงเนี่ยผมผมไม่คิดว่าพี่สามสิบต้น
อืมเออ
โอ้
สี่สิบหกแล้วอ่ะ
ครับพวกให้สามย่างสามหกผมเกิดหนึ่งเก้าอ่ะ
สี่หก
<laughs> อืม
พี่สี่หก
หนึ่งเก้า
พี่ดูสามสี่
ดูสามสี่
ผมตามพี่ทันทะลุทุปูโป่งไปเลยนะ
<laughs> รวมๆแล้วก็น่าจะหลายแสนนะพี่ประมาณ
ครับ
ครึ่งล้านได้ไหม
ไม่
น่าจะประมาณนั้นนะครับของเล่นราคาอ่า ครึ่งล้านนะครับถ้าเกิดว่ารวมๆแล้วมีทั้งหมดนี่ตอนนี้ได้ล้านยังพี่
ยัง
ถึงไหมยังไม่ถึงใช่ไหม
ครับค่ายไปมั่งแล้วครับ
ขาดอีก ฮะ
ค่ายไปมั่งแล้วครับ
คือแบบว่าที่รวมๆทั้งหมดเลยอ่ะ
น่าจะได้
โอ้เป็นล้านเลยนะ
ตั้งแต่เล่นมานะครับ
ครับตั้งแต่เล่นมาเลยอ่ะ
ได้
โห เป็นล้านนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้ถ้าใจไม่รักจริงนี้ทำไม่ได้นะครับแล้วก็หาดูไม่มีด้วยนะ เนาะพี่
แล้วพี่ไปไปลุย ที่ความจริงความจริงไหนตรงไหนมา
ในหน้าข้างหน้าบ้านนี่
โอ้
ไอ้ที่ว่าย่ำนาล่ะพี่ย่ำตรงไหนอ่ะ
เออย้ำนาก็ย้ำ
หน้าบ้าน
ตอนฝนตก
อ๋อ
อ๋อย่ำนาบ้านใช่ไหม
แต่ก็ฝนไม่ตกผมก็เลยย้ำไม่ได้
ไอ้แล้วก็ไปดูเอ๊ะพี่เขาย่ำตรงไหน
อ๋อ
อ่าโน่นข้างหน้า
ดูในคลิปอยู่เนี่ย
ตรงนะครับ
อ๋อ
ครับ
ผมก็ดูในคลิปอยู่เอ๊ะ
ไอคลิปที่ว่ารถความมานะที่ที่ที่
อ่า
เออ
ฟางนะ
อ่า
โอ้คลิปนั้นเยอะขึ้นเยอะนะครับนะ
<laughs> อืม
คลิปนั้นขึ้นต้อง
ที่แรกนะผมตกใจด้วยว่าแต่ของแท้ที่ได้มันของเล่นดูไปดูมามันเป็นของเล่นนะครับผม
ครับ
ของเล่นราคาล้านนะพวกกูสวรรค์นาซีนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเนี่ยมีกระทั่งอ่ะ
ขนาดนี้ยังเหมือนเลยนะเนี่ย
นี่นะครับของกินโค้กนะครับ
นี่ครับที่ผมกับที่ครับผมจะย่อง ช่องพี่กับช่องไหนนะ
โคกครับ
นี่นะครับผม โอเคเนาะใครอยากดูอะไรก็เดี๋ยว มีทุกคันนะครับมีรีวิวอ่ะทุกคันนะ
โคกรถไถทองคำนี่นี่
รถ กระแทะรถฟอร์ดทุกคันนะครับ
อ่าเนี่ยครับ
รถตีดินรถ
เขาเยอะนี่
เอ่อฮีโน่รถแมคโครนะครับก็
ตามเยอะ
ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับย้อนย้อนเข้าไปดูนะครับจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่รีวิวให้ดูทุกคันแล้วเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็พามาดูรวมทุกคันแต่ว่าอาจจะไม่ได้วิ่งนะครับ เนาะพี่เอเนาะ
อืมใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าวิ่งทีเดียวพร้อมกันเอาคลิปเป็นชั่วโมงเนี่ยก็ไม่น่าจะจบอืม
ไม่หมดต้องงั้นก็ stream
ใช่ <coughs> stream ก็ยากอีกพอ stream แล้วแบต
stream ไม่ยากเน็ตไม่ดี
เน็ตอะไรมันไม่ดีนะครับผมก็เลยไม่อยากจะ stream นะครับ พี่เอเบาๆ
ไม่หนัก
<laughs> อันนั้นประมาณเจ็ดโลไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณสี่ห้าโล
อ๋อประมาณสี่ห้าโลนะ
แต่คันนี้
ไหนเราลองยกไมโคร
จับไงพี่อย่างนี้ไหม
ได้ได้ครับ
โอ้โห
โอ้อย่าทำไปเล่นนะเอวยอกนะ
เฮ้ยจริงๆหนัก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 
หนักจริงๆนะครับว่าเหล็กทุกชิ้นส่วนนะครับ
นี่
ขอพี่เขาชั่งแล้วประมาณสามสิบโลครับ สุดยอด อ่ะโอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ฝากผลงานให้พี่สวรรค์ rc ด้วยนะครับในช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็
พี่ผมขอคันนี้
TikTok นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ